สวัสดีครับไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานมาแล้วนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวมื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องทุกคนนะครับมาทำการซ่อมท่อประปานะครับซึ่งเป็นท่อที่ ผมใส่อยู่ในสวนนะครับผม นี่แหละครับผมกับท่อตัวนี้นะครับแต่ก่อนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเจาะรูนะครับผมนี่เจาะรูนะครับพี่น้อง เจาะรูแล้วก็ ใส่เป็นน้ำหยดนะครับแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นวาล์วตัวนี้นะครับที่ทำการเสียบเข้าไปเนาะใส่เป็นเทปน้ำหยดนะครับแต่แต่ก่อนเนาะในการปลูกพริกปลูกมะเขือของเขานะครับแต่ตอนนี้เขาบ่ได้ปลูกแล้วนะครับ อ่าก็เลยจะเอาท่อตัวนี้นะครับไปเป็นอ่าท่อส่งน้ำนะครับผมในการสูบน้ำนะเข้าไปในสวนส้มโอนะครับ ก็เลยจะต้องมาทำการอุดรูตรงนี้นะครับผมนี่อุดรูตรงนี้นะครับผมมีวิธีการแบบใดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาทำการซ่อมง่ายๆนะครับผมบ่มีวิธีอย่างที่มากมายนะครับพี่น้อง นะนะครับสำหรับนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไร่เครือบมงคลเกษตรผสมประสานไว้เนี่ยนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่านะครับ ในการอุดนะครับผมมันก็จะมีเป็นยางนะครับเป็นยางนั่นแหละครับพี่น้องเป็นยางอุดเนาะเขาก็ไปหาซื้อได้อยู่ตามร้านขายพวกอุปกรณ์ การเกษตรต่างๆพวกขายท่อขายอย่างนี้แหละครับก็มีขายอยู่นะครับถ้าเป็นยางแบบนี้ก็จะง่ายเนาะ สำหรับผู้ใดที่ต้องการซื้อนะครับผมก็ได้ครับไปหาซื้อเนาะตามร้านนั่นแหละครับประมาณจะ ห้าบาทหรือสามบาทนี่แหละครับผมถ้าจำว่าผิดเนาะ เนี่ยเขาก็ไปซื้อยางตามรูที่เขาเจาะเนี่ยของผมเป็นรูสิบหกมิลนะครับ ก็ไปซื้อยางนะครับยางสิบหกมิลนะครับผมมาอุดแค่นี้นะครับผม ก็แล้วเนาะแต่ถ้านะครับเขาบ่ได้ไปซื้อยางครับเขาจะมีวิธีการซ่อมแบบใดนะครับพี่น้อง อ่านะครับเดี๋ยวพา มาดูกันนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะ อ่านะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งอุปกรณ์กันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นท่อนะครับผมท่อ ท่อที่เศษๆเรือๆนะครับผมเขาตัดแบบเป็นเศษเล็กเศษน้อยนะครับเขาก็เอาเลือกเอาท่อที่มีขนาดส่ำกันนะครับท่อของผมได้เป็นท่ออ่านิ้วครึ่งนะครับผมเขาก็ใส่ท่อนิ้วครึ่งคือกันนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับผมเขาก็เอามาตัดมาเอามาผ่าครึ่งนะครับผมผ่าครึ่งแล้วก็ ทำการทำความสะอาดนะครับผม ทำความสะอาดให้ให้สะอาดเลยนะครับผมเพราะว่ามี มีเศษดินเศษคราบต่างๆเพราะว่าเขาใส่งานมาแล้วนะครับก็ทำความสะอาดทั้ง ทั้งตัวที่เราจะเอามาปะด้วยนะครับแล้วก็ตรงท่อด้วยนะครับบริเวณที่เขาจะซ่อมเนาะ เนี่ยครับผมก็ต้องถูทำความสะอาดให้มันแบบ สะอาดใหม่เลยนะครับผม นี่ก็มีอุปกรณ์แค่นี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น กาวทาท่อนะครับผม กาวทาท่อยี่ห้อใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต่อมาก็จะเป็น เชือกนะครับ เป็นยางเนาะ เป็นหนังยางนะครับ เอาไว้มัดนะครับผม อ่ะนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมา เริ่มกันเลยครับพี่น้องครับผม อันดับแรกนะครับเราก็ทำการ แกะกาวก่อนนะครับผม แกะกาวมาแล้วเราก็ต้องทานะครับผม เอากาวนะครับ ทาไปให้ทั่วเลยนะครับ นี่ครับผม ทาไปนะครับ ทาให้ทั่ว ทาแบบ ทาหลายๆเลยครับพี่น้อง แกแต่ก็เอาพอดีนะครับผม ทาให้มันทั่วแล้วก็พอดีนะครับ อย่าบางหลายเนาะ ทาทั้งสอง ทั้งสองฝั่งนะครับผม เพราะว่ากาวพวกนี้จะเป็นแบบกาวแบบเขาเรียกว่า two contact นะครับผมเนี่ย กาวติดกาวได้พี่น้องเด้อ นะครับ จากนั้นก็ แปะเข้าไปนะครับผม นี่แปะเสร็จแล้วก็ทำการเอาหนังยางนะครับผม มามัดนะครับ มัดให้แน่นนะครับพี่น้อง มัดให้แน่นที่สุดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้บริเวณรอยต่อเขานะครับผมแบบสนิทกันนะครับ สนิทแล้วกาวเนี่ยเขาก็จะทำการประสาน อุดรอยท่อนะครับ รอยท่อนะครับ นี่ครับผมแค่นี้แหละนะครับ นี่ครับผมก็ง่ายๆครับพี่น้องนี่ทาไปนะครับ เอากาวทาครับผม ทาให้ทั่วเนาะ ทาให้ทั่วครับผม ทาแบบบ่ต้องหนาหลายนะครับผม ทาทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็เป็นวิธีการซ่อมที่ง่ายๆนะครับพี่น้อง นี่ แปะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ หนังยางนะครับ เชือกยางเนาะ มัดนะครับ ให้แน่นที่สุดเลยนะครับผม นี่ก็เป็นการซ่อมท่อที่ง่ายๆนะครับผม เราจะต้องบ่ต้องได้ไปเสียเงินซื้อยางมาอุดนะครับพี่น้อง เราอาจจะได้ซื้อแต่ กาวนะครับ กาวกระป๋องนึงนี่ก็ใส่ได้หลายครับผม นี่มัดไว้ให้แน่นนะครับ จากนั้นก็ปล่อยให้แห้งครับพี่น้อง ปล่อยให้แห้งไปเลยนะครับ อ่าครับผมตอนนี้กาวก็แห้งแล้วนะครับเราก็ทิ้งไว้ประมาณจาก อ่าสิบนาทีนะครับผม แห้งแล้วนะครับก็มาทำการแก้เชือกหนังยางออกนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งเช็คความเรียบร้อยเป็นไงครับลองแกะเบิ่งนะครับ โอ้โหแบบว่า แน่นมากนะครับผมสนิทแนบแน่นเลยนะครับผม นี่เป็นไงครับผมแกะเบิ่ง นี่ก็เป็นวิธีการซ่อมท่อนะครับ ง่ายๆนะครับพี่น้อง จะต้องบ่ต้องไปซื้อท่อใหม่เนาะ มันก็มีวิธีการซ่อมหลายๆอย่างนะครับผมท่อที่เราใส่อยู่ทุกมื้อนะครับ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่ง แม้แต่ว่าท่อแตกนะครับ แตกรูน้อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะทำการปะแบบนี้ได้นะครับพี่น้อง นี่นะครับแห้งแล้วนะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับ เราก็จะมีท่อใหม่ใส่แล้วนะครับพี่น้อง นี่เรียบร้อยเลยนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานนะครับ เป็นสาย อ่าเป็นท่อส่งน้ำได้นะครับ พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้ อ่าก็มีเทคนิคมาฝากเท่านี้แหละครับผมจังใดนะครับ ถ้าชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานไว้แน่นะครับ พี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ